ฟันธงถูกใจ แอดไลน์แอดสิงห์สนามคอบอลโตจริง ร่วมทีมไปด้วยกัน แอดไลน์ @SINGSANAM
ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัด Monday Night นะครับเป็นเกมนัดสุดท้ายประจำสัปดาห์แรกปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเปิดรังโอลด์แทรฟฟอร์ดรับการมาเยือนของวูล์ฟแฮมป์ตันนะครับโดยความพร้อมทั้งสองทีมจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปเช็คเหลี่ยมบอลกันในคลิปนี้ก่อนที่จะไปติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องทางเหลี่ยมฟุตบอลกันไว้ด้วยนะครับโดยความพร้อมของฝั่งปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเอริกเทนฮากนะครับเกมนี้จะยังไม่สามารถใช้งานของลาสบูธฮอยลุนกองหน้าทีมชาติเดนมาร์กที่เพิ่งย้ายมาจากอาตาลันตานะครับเนื่องจากว่ามีปัญหาบาดเจ็บรบกวนอยู่ครับเช่นเดียวกันกับกลุ่มกำลังคนอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเจ้าหนูคอบบี้ไมนูดีนเฮนเดอร์สันไทเรลมาเลเซียทอมฮิตันรวมไปถึงอาเมดเดียโรนะครับการจัดทัพในวันนี้คาดว่าเอริกเทนฮากน่าจะยึดระบบเดิมในการเล่น 4-2-3-1 นะครับโดยอังเดรโอนาน่าจะลงเฝ้าเสาเหมือนเดิมครับส่วนขณะที่แนวรับนะครับก็มีลิซันโดมาติเนสกับราฟาเอลวารารวมไปถึงลุคชอส่วนฝั่งขวาก็ต้องไปแย่งชิงกันเองนะครับไม่ว่าจะเป็นอารอนวานบิซาก้าแล้วก็ดิโก้ดาโลครับส่วนแดนกลางก็แน่นปึกเลยนะครับคาซิบิโลจับจองพื้นที่ร่วมกับบูโน่แฟร์นันเดสอยู่แล้วนะครับส่วนอีกหนึ่งตำแหน่งน่าจะเป็นเมสันเมาส์ลงปั้นเกมครับส่วน3ตัวรุกนะครับอันโตนี่จะอยู่ฝั่งขวาฝั่งซ้ายน่าจะเป็นทางอเลฮานโดกานาโชนะครับส่วนกองหน้าตัวเป้าเป็นมาคัสแรชฟอร์ดครับข้ามไปที่วูฟแฮมป์ตันนะครับมีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งกุนซือแบบสุดช็อกเลยนะครับเมื่อคูเรียนโลปาเตกีนะครับได้แยกทางกับสโมสรแล้วก็ทางวูฟแฮมป์ตันได้แต่งตั้งแกรี่โอนิลเข้ามาคุมทีมนะครับเรื่องการจัดทัพก็คงต้องรอเช็คคนเดียวนะครับนั่นก็คือมาเทอุสคุนยาแต่คาดว่าไม่น่าจะมีปัญหาและก็สามารถลงสนามในเกมนัดนี้ได้นะครับขณะที่ขุมกำลังอื่นๆก็ยังอยู่กันครบเลยนะครับแนวรับมีปาโบซาราเบียดาเนียลโพเดนนะครับคอยโจมตีแล้วก็คอยใช้มาริอุสนูนเยสรวมไปถึงมาริโอเลมิน่าแล้วก็ชอโกเมสเป็นตัวสนับสนุนนะครับความน่าจะเป็นของเกมนัดนี้นะครับปีศาจแดงได้เฝ้ารังโอลด์แทรฟฟอร์ดนัดนี้ก็ต้องเน้นเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าบรรดาทีมที่ลุ้นแชมป์ไม่ว่าจะเป็นแมนซิตี้รวมไปถึงนิวคาสเซิลเองทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วก็เก็บชัยชนะไปแล้วนะครับวันนี้แมนยูน่าจะเปิดเกมรุกตั้งแต่วินาทีแรกของเกมเลยนะครับอยู่ที่ประตูแรกแล้วนะครับว่าจะมาเร็วหรือมาช้ายังเชื่อว่าวันนี้หากแมนยูได้ประตูออกนำเร็วนะครับโอกาสที่จะยิงวูฟได้ถึง2และก็3ประตูมีสูงเลยนะครับแล้วก็ยังเชื่อว่าขุมกำลังของปีศาจแดงค่อนข้างที่จะปึกนะครับแล้วก็อยู่ในสภาพที่พร้อมกว่าน่าจะเอาชนะวูฟแฮมตันไปได้อย่างแน่นอนนะครับลุ้นเม็ด3จะมาหรือไม่มาแค่นั้นนะครับแต่ส่วนตัวเชื่อว่าไปถึงจุดนั้นได้อย่างแน่นอนนะครับวันนี้เชียร์แมนยูไนเต็ดไปยาวๆครับส่วนอีก2ทีมนะครับที่ฝากให้ลุ้นกันในวันนี้นะครับก็มีแอตเลติโกมาดริดแล้วก็คาดิสครับ
ฟันธงถูกใจ แอดไลน์แอดสิงห์สนามคอบอลโตจริง ร่วมทีมไปด้วยกัน แอดไลน์ @SINGSANAM.